ขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจ กล่าวคำนอบน้อมสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ด้วยการสวดมนต์ทำวัตรเช้า โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
โย โสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสสังฆัง อิเม หิสการเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสการเรทุขตาปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อันนมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกโรมะเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนมยังพุทธาภิทุติงกโรมะเส
โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา โยอิมังโลกังสเทวกังสมาระกังสพรหมกัง สาสมณพรหมณิงปะชังสเทวมนุสังสยังอภิญญาสชิกตวาปเวเท สิ โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมาเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะเกวลปริปุณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเส สิ ตามหังภควันตังอภิปูชยามิตามหังภควันตังศิรสานามา มิ
อันตมยังธัมมาภิทุติงกโรมะเส
โย โสสวาคาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ตามหังธัมมังศิรสานามามิ
อันตมยังสังฆาภิทุติงกโรมะเส
โย โส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก สังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ตามหังสังฆังอภิปูชยามิ ตามหังสังฆังศิรสานามามิ
อันนมยังรัตนตยปนามคาทายโยเจวะ สังเวคปริกิตนาปาทัญจะพนามเส
พุทโธ สุสุโธกรุณามหานโว โยจันตสุทาภรยานโลจโน โลกัสสปาภูปกิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอหมาทะเรนตัง ธัมโมปฏิโปวิยตัสสะสัทุโน โยมะคะปากามตะเพทะพินนโก โลกุตโรโยจัตถาททีปโน วันทามิธัมมังอหมาทะเรนตัง สังโฆสุเขตาพยติเขตสัญญิโต โยทิทัสสันโตสุขตานุโพธโก โลลาปะหิโนอริโยสุเมธโส วันทามิสังฆังอหมาทะเรนตัง อิเจวะเมกันตปิปูชนายกัง วัตถุตยังวันทยตาปิสังขตัง ปุญญังมยายังมะมะสะภุปัทวา มาโหนตุเวตัสสะปะภาวสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสมิโกปรินิพานิโกสัมโพธคามีสุขตปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามา ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อาปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโค ยามปิชังนลปฏิตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ไสยาทิทัง รูปูปาทานขันโท เวทนูปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโท วิญญาณูปาทานขันโท เยสังปริญญายะ ทารมาโนโสภควา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนัสสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนี พาหุลาปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยัง โอตินามหชาติยาชรามรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ ทุโคตินาทุกขปเรตา อาเปวนามิมาสเกวลาสะทุกขคันทัสสะ อันตกิริยา ปัญญาเยธาติ จิราปรินิพุตัมปิตังภควันตังสารนังคตา ธัมมัญจะสังฆัญจะ ตัสสะภะคะวะโตสาสนังยถาสติยถาพลัง มานาสิกโรมาอนุปติปัชฌามา สาสาโนปฏิปติ อิมัสสะเกวลาสะทุกขคันทัสสะ อันตกิริยายะสังวัตตุ
อันธมยังปฏิทานคาทายโยพนามเส
ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันดเล เท ราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัพพานภูตาสุจิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจะอันดสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทราชปุคลา สังโฆโหตุสัมมาโควะอัทายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุทิงสัมปาปุณายามะ ธัมเมอริยปเวทิเต
สัพพนาคาทายโยมพนามะเส
ยันทานิเมกตังปุญญังเตนะเนนุติเสนะจา เยปังสัจจิกาลยังธัมเมโลกุตเรนวา บุตเจตาวะอาปาโพหังสังสาเรปนะสังสรัง หายาโตโพธิสัตโตวะสัมพุเทนะวิยากโต Nāthārasapi abhabbatā nāni pāpuṇeyyāhaṃ. Pañca verāni vajjeyyaṃ rameyyaṃ sīlalakkhaṇe. Pañca kāme alakhohaṃ vajjeyyaṃ kāmapaṅkato. Diṭṭhiyā na yuñjeyyaṃ saṃyuñjeyyaṃ sudiṭṭhiyā. Kāme mittena seveyyaṃ seveyyaṃ paṇḍite tathā. Sadā satihi rottapādā pakkhanti guṇākaro. Āpajjeyyo va sattūhi heyaṃ amantamuttako. Sabbāyabhāyupāyesu ceko dhammattha kovido. Ye yeva taṃ va saccaṃ me ñāṇaṃ akevamāruto. Yā kāci kusalā mayā sā sukhena sijjhataṃ sadā. Evaṃ buddhaguṇā sabbe hontu mayhaṃ bhave bhave. Yathā uppajjati loke sambuddho mokkhateṭṭhako. Tathā buddho ukammehi laddho pāso bhaveyyahaṃ. Mānussasañca liṅgañca pabbajjañcupasambadaṃ. Lābhitvā pesaro sīlī dhāreyyaṃ satthu sāsanaṃ. Sukhāpaṭipado khippābhiñño sacchikareyyāhaṃ. Arahattaphalaṃ aggaṃ vijjāciguṇalaṅkataṃ. Yādīnupajjati buddho kammaṃ paripūrañca me. Evaṃ sante labheyyahaṃ paccekabuddhimuttamanti.